สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Summoner War Chronicles นะครับในบทที่1นะครับผมการผจญภัยเริ่มต้นขึ้นแล้วเลือก monster เข้าทีมกันเถอะ โอเคเราก็จะต่อจากบทนำเลยนะครับเราจะได้รับบทเป็น Summoner นะครับที่มีให้เลือก3ตัวละครอย่างจอมเวทออเบียหนูน้อยถือค้อนคีน่านะครับและอัศวินดาบโล่คลีฟนะครับผมซึ่ง3ตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ผจญภัยไปพร้อมกับ monster อีก3ตัวพอถึงตรงนี้แหละงงกันหมดแน่นอนครับ monster 3ตัวเข้าทีม ตัวไหนดีล่ะในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า monster เนี่ยมันมีเยอะมากมีต้อง300กว่าตัวดูในบันทึกได้เลยนะมี300กว่าตัวแถมมี5ธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามจะตามมาแน่นอนครับว่าพี่ครับเล่นตัวอะไรดีพี่ครับตัวนี้เก่งไหมพี่คะตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่าพี่คะตัวนี้เล่นถูกไหมคือเกมนี้เนี่ยการเลือก monster เข้าทีมเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันสามารถเลือกได้ตามอิสระเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ Rydens เนี่ยจะแนะนำ3ตัวละครที่ตัวเกมหรือตัวระบบเนี่ยได้สอนให้ผู้เล่นเข้าทีมนะครับแล้วก็เป็น3ตัวละครที่น่าจะเก่งที่สุดในช่วงเริ่มต้นแล้วก็คือปั้นไปเนี่ยรับประกันได้เลยว่าจบเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดเลยรวมไปถึงเล่นถึงคอนเทนต์ต่างๆในช่วงเริ่มต้นของเกมได้ครบเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วย3ตัวที่คุณเห็นที่หน้าจอเลยนะครับจะมีแฟรี่ไฟนะครับผมพิกซี่ลมนะครับแล้วก็ตัวของการูด้าน้ำบางคนเนี่ยอาจจะงงว่าเอ้ยพี่ไอ้3ตัวนี้เนี่ยมันมายังไงผมจะหาจากที่ไหนมันเก่งยังไงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายให้ฟังทั้ง3ตัวละครเลยว่าไอ้3ตัวละครนี้เนี่ยมันหาที่ไหนบ้างแล้วก็มันเก่งยังไงตัวเกมถึงได้แนะนำให้เราปั้นกันนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยจะแจกในส่วนของตัวกิจกรรมภารกิจพิเศษ7วันแรกครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือใครมาเล่นในช่วง3วันแรกเนี่ยคุณจะได้รับตัวละคร3ตัวนี้เลยโดยวันที่1เนี่ยคุณจะได้รับตัวละครของตัวพิกซี่ลมนะครับวันที่2คุณจะได้รับตัวละครของการูด้าน้ำนะครับแล้วก็วันที่3เนี่ยคุณจะได้รับตัวละครของแฟรี่ธาตุไฟซึ่งคุณเห็นไหมว่าตัวเกมเนี่ยถูกดีไซน์มาแล้วว่าเอาไปเลย3ตัวนี้แล้วไปปั้นเลย เก่งแน่นอนรับประกันได้เลยว่าปั้น3ตัวจบเนื้อเรื่องชัวร์ๆเอาล่ะสำหรับ3ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดของตัว monster 3ดาวนะครับซึ่งคุณสามารถไปดูความสามารถของมันได้นะครับและเราจะมาอธิบายทั้ง3ตัวละครนี้กันนะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับแล้วก็มันทำอะไรได้นะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวละครอิเซเลียนะครับหรือแฟรี่ไฟนั่นเองมันคือร่างปลุกพลังของแฟรี่นั่นแหละซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะมีความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับเรามาดู skill แรกกันนะครับ Double Arrow นะครับจะเป็น skill โจมตีศัตรูในระยะขอบเขต2ตัว หากเป้าหมายเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มเสริมพลัง Attack อยู่จะทำการปลด Attack เสริมพลังนั้นออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยจะเปลี่ยนท่านี้เป็นลด Attack แทนก็คือท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เอาไว้ ปลดท่าเสริมพลังที่เป็นดาบฟ้า ซึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีดาบฟ้าอยู่เนี่ยเขาก็จะโดนลดดาบแทน ซึ่งท่านี้เนี่ยมีความแรงนะครับ แล้วก็สามารถใช้ต่อสู้แบบหมู่ได้ด้วยคุณดูความแรงสิ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็สามารถลด Attack ได้ด้วย เอาล่ะ skill ที่ 2 ของตัวละครอิเซเลียนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Raining Arrow นะครับยิงธนูขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูในขอบเขตหรือก็คือเป็น skill หมู่นั่นเอง 4 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเปลี่ยน option effect เพิ่ม Defense นะครับ เป็นเผาไหม้ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีเอฟเฟกโล่อยู่เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกโล่นั้นนะกลายเป็นเผาไหม้เลย และนอกจากนี้เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของการลด defense ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยเผาไหม้อยู่ โดย damage เนี่ยจะเป็นต่อฮิตนะครับ หมายความว่า skill นี้เนี่ยถึงจะเขียนแค่ 140%เนี่ย แต่ว่าโดนจริงเนี่ยคือประมาณ 640%เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยมี buff เพิ่ม defense อยู่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเผาไหม้ให้เลย แล้วก็หากเป้าหมายนี่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้เนี่ยจะกลายเป็นลด defense ระดับ 1 แทน 17 วินาที มีโอกาสติดนะครับ 55%ซึ่งความสามารถเนี่ยสามารถดูได้นะครับว่าไอ้ลด defense เนี่ยมันลดเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมลดต้อง 50%เลยนะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็นตัวละคร damage นะครับ เอาไว้ต่อสู้กับ monster แล้วก็เอาไว้ตะลุยบอสนะครับได้ดีมากๆสำหรับตัวเริ่มต้นตัวละครนี้คือครบเครื่องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลด defense นะครับทำการโจมตีหมู่นะครับ รวมไปถึง skill เดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงด้วย พร้อมกับสามารถต่อต้านการเสริมพลังจากศัตรูได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันเลยเป็นตัวละคร 3 บาทที่ครบเครื่องสุดๆไปเลยนะครับสำหรับตัวของอิเซเลียเป็นตัว damage นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ support นะครับที่เป็นธาตุลมนะครับ ตัวของพิกซี่ธาตุลมนั่นเองนะครับหรือชันนอนนะครับชันนอนเนี่ยจะเป็นร่างปลุกพลังของพิกซี่ธาตุลมนะครับเอาล่ะเรามาดู skill กันดีกว่านะครับสำหรับ skill แรกนะครับของตัวชันนอนนะครับวิกเคนนะครับผมก่อระเบิดโจมตีศัตรูในขอบเขตนะครับทำการลด Attack แล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีเพียงตัวเดียวนะครับจะลด Defense แถมให้ด้วย ก็คือตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถลด Attack คู่ต่อสู้ได้ และถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูเพียงตัวเดียวเนี่ยหรือเป็นพวกบอสหรือเป็นพวก monster ที่แบบว่าเหลือเพียงตัวเดียวเนี่ยจะทำให้โดนลดเกราะด้วย ซึ่งเกมนี้นะครับการลดเกราะเนี่ยหรือการลด Attack เนี่ยจะสามารถซ้อนทับกันได้ แปลว่าตัวละครของอิเซเลียตะเกียเนี่ยมีทั้งลด Attack แล้วก็ลดเกราะใช่ไหมส่วนตัวละครของชันนอนเนี่ยก็มีทั้งลด Attack แล้วก็ลดเกราะเช่นกัน เพราะฉะนั้น2ท่านี้มันจะ combo กันครับก็คือมันจะซ้อนทับกันได้ กลายเป็นลด Attack 54%แล้วก็ลด Defense 54%เลยเมื่อ 2 ตัวละครนี้ใช้พร้อมกันนะครับ แล้วก็ท่าอีกท่าหนึ่งเนี่ยของตัวชันนอนเนี่ยเป็นท่าหลักของเขาเลยนะครับ Pep Talk นะครับทำการ buff เพื่อนร่วมทีมรอบๆทั้งหมดนะครับให้มีเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่ม Defense ซึ่งถ้าเกิดว่า skill นี้เนี่ยอัพจนเต็มเนี่ยมันจะได้เป็นระดับ 2 นานถึง 17 วินาทีเลยก็คือโหดมากๆ แล้วก็ทำให้ศัตรูรอบตัวเนี่ยลด Attack กับลด Defense ด้วยอีกหนึ่งระดับ หมายความว่า skill นี้เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราโดนตัวของลด Attack อยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณใช้ buff เนี่ย มันจะทำการช่วยล้างลด Attack กับลด Defense แปลว่าทำให้ตัวของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการโดนตี แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องการตีเบานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวละครของตัว Shannon เนี่ยถูกดีไซน์มาว่าทำให้คุณเนี่ยสามารถจัดการ monster ได้พร้อมกับ buff เสริมพลังของตนเองนั่นเอง เป็นตัวละครสาย support ที่ต้องบอกเลยว่าถึงปัจจุบันเนี่ยหรือตัว บางด่านเนี่ยก็ยังคงใช้ Shannon อยู่เลยเพราะว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกที่มีความสามารถครบเครื่องในการเสริมพลังให้กับตัวละครแล้วก็ลูกน้องขนาดนี้นะครับเพิ่ม Attack ระดับ 2 กับ Defense ระดับ2เนี่ยเพิ่มเยอะมากนะเพิ่ม 54% เลยแล้วก็เพิ่ม Defense 54% เลยซึ่ง2 skill เนี้ยสามารถซ้อนทับกันได้นะครับหมายความว่าคุณกดใช้เนี่ยครั้งแรกเนี่ย Attack Level 2 ใช่ไหมถ้าคุณกดใช้อีกรอบนึงเนี่ยมันจะซ้อนทับกันเป็น Attack Level 4 เลยถือว่าเป็นตัวละครที่เสริมพลังตัวละครหลักเราแล้วก็ตัวละครลูกน้องเราได้โหดมากๆเอาล่ะต่อไปจะเป็นตัว heal ของสาย ธาตุน้ำนะครับก็คือตัวของการูด้าน้ำนั่นเองนะครับการูด้าเนี่ยก็จะคือโคนามิยะนะครับซึ่งจะเป็นร่างปลุกพลังของตัวการูด้านะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสาย heal ครับที่สามารถเร่ง cooldown ได้โอ้โหเมื่อกี้2ตัวละครเนี่ยทั้งตัวของแชนนอนแล้วก็ทั้งตัวของ อิเซเลียเนี่ยก็คือโหดแล้วนะ ตัวละครของโคนามิยะนะครับ skill แรกนะครับ Accelerate นะครับทำการกางปีกนะครับลดระยะเวลา cooldown ก็คือเกมนี้เนี่ยเวลาเราใช้ตัวละคร skill ต่างๆเนี่ยใน monster เนี่ยหรือตัวละครหลักของเราเนี่ยมันจะมีระยะเวลานับถอยหลังด้วยซึ่งตัวของโคนามิยะเนี่ยเมื่อกดใช้ skill นี้นะครับจะสามารถลด cooldown skill ได้ถึง 32% เลยก็คือจากหมุนเต็มหลอดอ่ะ กดทีเดียวเนี่ยคือหายไป1ใน3เลยนะทั้งตัวละครเราแล้วก็ตัวละครลูกน้องเลยเป็นการเร่ง turn ในเวอร์ชั่นภาค MMORPG ได้โหดมากเอาล่ะต่อไปจะเป็นตัวของ skill heal นะครับ skill พีนะครับกางปีกออกเพื่อฟื้นฟูพรรคพวกรอบๆโดย skill นี้เนี่ยจะทำการ heal 20% นะครับของเลือดตนเองนะครับพร้อมกับว่า ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ buff ไฟช็อตเนี่ยจะทำการปลดให้ด้วยซึ่งเกิดว่าเราโดนไฟช็อตเนี่ยสถานะไฟช็อตนะครับ แล้วมันปลดสำเร็จมันจะทำการเร่งฟื้นฟู mana ให้กับเราเป็นระดับหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราไปบังเอิญโดนไฟช็อตจาก monster สักตัวเนี่ยแล้วเรามีโคนามิยะเนี่ยเมื่อล้างสำเร็จเนี่ยมันจะทำการเร่ง mana ให้เราไวขึ้นอีกซึ่งเราไม่ค่อยได้โดนไฟช็อตกันหรอกสำหรับตัวสถานะไฟช็อตเนี่ยมีอยู่ไม่ค่อยกี่ตัวเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความสามารถในการอัดตัวของ heal หมู่ได้ตามเลือดตัวเองเนี่ยก็คือเราสามารถทำตัวของเลือดโคนามิยะได้เต็มที่เลยนะครับเอาล่ะเรารู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยความสามารถยังไงบ้างใช่ไหมคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่หรือตัวของ rune นั่นเองว่า3ตัวเนี้ยใส่ rune อะไรดีแน่นอนว่าตัวละครแรกนะครับสำหรับตัวโคนามิยะนะครับที่เพิ่งพูดไปตะกี้เลยก็คือตัวละครนี้เนี่ยมัน heal ตามเลือดใช่ไหมดังนั้นเนี่ย rune ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น rune เลือดแน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นการเร่งประสิทธิภาพของ skill ให้สูงที่สุดนะครับโดยเราจะใช้ rune เลือดทุกชิ้นเลยนะครับซึ่งจะใช้เบอร์2เบอร์4แล้วก็เบอร์6เป็นหลักนะครับก็คือเบอร์อื่นๆเนี่ยคือยังไงก็ได้แหละแต่เบอร์2เบอร์4เบอร์6เนี่ยจะต้องมี HP เปอร์เซ็นต์ทั้ง3ชิ้นเลยส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยก็คือเน้นใส่ครบเซตก็พอแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะหาไส้ในที่แบบบวก HP เปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยก็ยิ่งดีซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะใช้ เวลาพอสมควรนะครับในการคัดเลือก option ต่างๆ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสอะไรมากช่วงแรกเนี่ยคุณใส่ rune 2 ดาว 3 ดาวนะครับ ขอแค่เป็นออฟเลือด 6 ชิ้นก็พอแค่นี้ตัวของโคนามิยะเนี่ยก็ฮิวแรงแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเลือดได้เยอะยิ่งเท่าไหร่เนี่ยตัวของเพื่อนเราเนี่ยก็จะรับการฮิวแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวของแชนนอนนะครับหรือตัว support สายสถานะนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวของแชนนอนเนี่ยค่อนข้างอิสระนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวละครแถวกลางที่ไม่ค่อยจะโดนตีเท่าไหร่ เพราะว่า ตัวของโคนามิยะเนี่ยจะทำการแทงให้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวของแชนนอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ สถานะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับ หรือเป็นตัวของ Defense หรือเป็นตัวของ Attack นะครับก็คือช่วยตีก็ได้แหละ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมใส่เป็นตัวของเลือดล้วนเหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวของแชนนอนเนี่ยจะไม่ได้โดนตีนะครับ แต่เราก็ต้องระวังพวก skill หมู่ด้วย เราก็เลยจะเน้นไปที่ตัวของ rune เลือดนะครับ ส่วนไส้ในเนี่ยเราก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราอาจจะใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้เพื่อเสริมพลังโจมตีให้ช่วยตีได้ในระดับหนึ่ง หรือก็จะใส่เป็น Defense เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เพื่อช่วยเพิ่มความถึกนะครับ ซึ่งตัวของแชนนอนเองเนี่ยมันมี buff Attack เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วขั้น 2 แปลว่าถ้าคุณเอาแชนนอนใส่ Attack ล้วนเนี่ยคุณก็จะได้ตี ถ้าคุณเอาแชนนอนใส่ Defense เนี่ยแชนนอนคุณก็จะถึกมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้โดนตีไง คือมันอยู่แถวกลางเนี่ย คุณจะใส่เป็นตีไวก็ได้ คุณจะใส่เป็นหลบหลีกก็ได้ หรือคุณจะใส่เป็นสายแบบ ทนทานก็ได้ ก็คือไม่โดนสถานะเลย ก็คือถ้าเกิดว่าแชนนอนโดนสถานะเนี่ยมันมีโอกาสตายไง อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแชนนอนเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างอิสระนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็น rune เลือดนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องการหา rune ไง ก็คือเราไปลงดัน rune เนี่ยหา rune เลือดทีเดียวใส่มัน2ตัวพร้อมกันไปเลย เราจะได้ไม่ต้องไปเสียรอบในการเพิ่มเลเวลดัน rune นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ rune ใหม่เนี่ย คุณก็ต้องไปลงดัน rune ที่สูงขึ้น และเป็นชนิดใหม่ทำให้คุณอาจจะต้องเสียตั๋วรอบในการหาดังนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยใส่เป็น rune เลือดไปเลยนะครับ พร้อมกันทั้ง2ตัวเลยจะได้สะดวกสบายและประหยัดเวลาในการหานะครับ ต่อไปจะเป็นตัว damage นะครับก็คือตัวของอิเซเลียนะครับสำหรับอิเซเลียเนี่ย status หลักเนี่ยหรือ base หลักเนี่ยมันจะเป็นสาย cri นะครับโอเคสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าวิธีการดู base skill หลักเป็นยังไงนะครับให้คุณทำการกดถอด rune ทั้งหมดออกก่อนนะครับคุณจะเห็นเลยว่าตัวละคร base ของอิเซเลียเนี่ยมันจะตัวของ critical แล้วก็ critical damage เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมากกว่าตัวอื่นคุณสามารถลองกดดูได้ว่าเฮ้ยบางตัวเนี่ยมันเป็นสายไหนใช่ไหมอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกทั่วไปเนี่ยเห็นไหม cri rate หรือ cri damage ก็จะน้อยหน่อยบางตัวก็แบบน้อยลงไปอีกนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยก็จะเยอะมาก แล้วแต่ว่าตัวละครไหนเป็นสายอะไรอย่างบางตัวเนี่ยอย่างตัว 5 ดาวเนี่ย stat เริ่มต้นนี่คือแบบ cri อย่างโหดเลยเห็นไหม 27.5% 60% ดังนั้นเนี่ยตัวละครของอิเซเลียนะครับเป็นตัวละครที่เน้น critical เป็นหลักนะครับผมสำหรับ ตัวของ rune ที่ใส่เนี่ยก็สามารถใส่เป็น rune cri ได้หรือในช่วงต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีตัวของ rune ให้ใส่เยอะแบบกำลังลุยด่าน1ด่าน2อยู่เนี่ย rune cri มันยังไม่มาไง rune cri มันมาด่าน3ให้คุณสามารถใส่เป็น rune พิฆาตไปก่อนได้นะครับก็จะเป็นพิฆาต4ชิ้นนะครับเลือด2ชิ้น แต่พอคุณมาถึงด่าน3แล้วเนี่ยให้คุณเปลี่ยนมาเป็นตัวของ cri ล้วนก็ได้ หรือจะเป็น cri 2 critical damage 2ก็ได้นะครับ critical damage 4พูดผิด critical damage 4 critical 2ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำแบบง่ายๆก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตัวของอิสเรียเนี่ยมันแรงอยู่แล้วหลักๆเลยก็คือตัวของ option เสริมเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 6 มากกว่านะครับ ซึ่งเบอร์ 2 เนี่ยก็จะแนะนำเป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งช่วยให้เราเนี่ย ทำ damage ได้เยอะมากๆ ส่วนเบอร์ 4 เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ที่สาย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย Attack เนี่ยก็ใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นสาย cri เนี่ยจะใส่เป็น Critical Damage ก็ได้ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลาในการหาพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยรับประกันว่าเก่งแน่นอน ส่วนเบอร์ 6 เนี่ยก็ทำการใส่คล้ายๆกับเบอร์ 2 ครับ จะใส่เป็น Attack ก็ได้ จะใส่เป็น cri ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณหาได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่เนี่ยเบอร์ 6 เนี่ยเขาจะใส่เป็น Attack กัน เพราะว่าช่อง Attack เบอร์ 6 เนี่ยหายากสุดนะครับผม โอเคสำหรับตัวของ rune เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการทำให้ทั้ง 3 ตัวเนี่ย ผ่านทุกคอนเทนต์ไปได้สำหรับคอนเทนต์ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะมีอะไรหลักๆบ้างครับ ก็คือตัวละครหลักๆของการตะลุยในเรื่องเนี่ยจะพูดถึงตัวของอาณาจักรราฮิลนะครับที่ประกอบไปด้วยไอกองกำลังพิทักษ์ราฮิลแล้วก็สภาเวทเนี่ยที่เขากำลังแบบ ตามล่ากลุ่มนีโอกาลากอนอยู่ ก็คือเป็นเหมือนกลุ่มตัวร้ายเนี่ยที่รอดมาจากสงครามกาลากอนในอดีตเนี่ยซึ่งเขาจะทำการปกป้อง relic โบราณที่ชื่อว่าดวงตาแห่งอากัส อันนี้คือเนื้อเรื่องนะ แล้วก็การต่อสู้เนี่ยคือเริ่มต้นขึ้นก่อน ซึ่งไอตัว relic เนี่ยมันหายไป มันกระเด็นหายไปจากการต่อสู้ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่ไปช่วยตามหาความลับของ relic นะครับ เราก็จะได้ผจญภัยในบทต่างๆ 5 บทนะครับ ซึ่งคุณสามารถไปผจญภัยได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเล่นเสร็จหมดแล้วนะ เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 บทนะครับแต่ละบทเนี่ยก็จะได้รับของแล้วก็ได้ดูเนื้อเรื่องสนุกๆมากมายนะ ซึ่ง 3 ตัวละครนี้สามารถจบได้แน่นอนครับ 100% อันนี้คือรับประกันว่าตัว 3 ตัวเนี้ยเก่งสุดๆไปเลยเนี่ย คุณสามารถที่จะผจญภัยได้เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่า skill ทำงานยังไงนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวของ โคนามิยะนะครับทำการ heal นี่ลอง heal ปึ้งเห็นไหม heal แรงมากดูสามารถคุณดูตัวเลขสีเขียวทางขวามือนะครับ มันสามารถ heal ได้ทั้งทีมเลยนะครับ ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเราเลย ต่อไปจะเป็นตัวของแชนนอนนะครับที่เป็นตัวของ buff สถานะนะครับก็คือกดไปปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีเราเพิ่มเลยเห็นไหมซึ่งสามารถกดซ้อนทับได้ด้วยนะครับ ยิ่งกดเยอะก็ยิ่งถึกยิ่งตีแรงนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวของอิซิเลียนะครับ skill นี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสบายเลยเพราะว่ามีทั้ง skill เดี่ยวแล้วก็ skill หมู่เลยแถมระยะรัศมีเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วยเห็นไหมคุณดูวงสีเบ้อเร่อเลยเห็นไหม คุณลากมอนมาเนี่ยกดเคลียร์ทีเดียวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสบายนะครับสบายมากๆรวมไปถึงคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับการไต่หอ หรือการฟาร์มทรัพยากรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของวิธีการฝึกนะครับที่เอาไว้ฟาร์ม EXP วิธีการผจญภัยที่ใช้ฟาร์ม rune นะครับแล้วก็ศึกกวาดล้างที่เอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์เนี่ยตัวของ 3 ตัวเนี้ยก็สามารถฟาร์มได้หมดเลย หรือแม้จะเป็นตัวของหอคอยสวงสวรรค์นะครับที่ คุณเล่นกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด200ชั้นเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยก็สามารถจบได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่าเก่งสุดๆเลย ส่วนตัวของเคอรอสเนี่ยก็บอกเลยว่าสบายๆนะครับลงได้ยันขั้น10เลยไอ้ตัว3เกลือตัวเนี้ยรับประกันได้เลยว่าปั้นแล้วคุ้มนะครับก็คือคุณจัดเต็มไปเลยนะครับวิวัฒนาการเลเวล70ให้เต็มปลุกพลังให้เต็มนะครับ skill up ให้เต็มเลยเห็นไหมผมเต็มทุก skill เลยทั้ง3ตัวนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ได้ใช้เพราะว่าถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยพวกคุณเนี่ยอาจจะเล็งตัว5ดาวไว้หรืออาจจะเล็งตัวเจ๋งๆไว้เนี่ย3ตัวนี้ก็ยังคงได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ลุยหอธาตุหรือใช้ในการลุยคอนเทนต์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับธาตุนะครับโอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับสำหรับหัวข้อต่อไปเนี่ยในบทที่2เนี่ยก็จะเริ่ม ข้อมูลลึกขึ้นนะครับแล้วก็ข้อมูลชัดยิ่งขึ้นเอาล่ะวันนี้เราไงขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ใน part ที่2นะครับหรือบทที่2ก็คือตัวละคร5ดาวตัวไหนเจ๋งๆบ้างนะครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะครับผมยังไงฝากช่องพี่ Rydens ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ